เนี่ยท่านที่7นะครับจะบอกว่าเป็นอดีตนักข่าวนะครับ ซึ่งจริงๆท่านเองก็ไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องทำธุรกิจนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราพอมาทำธุรกิจเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับเป็น millionaire นะครับรหัสที่7นะครับของระบบ S55 ได้นะครับก็ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณชีวาวัฒน์จรัสนิสสัยครับ
สวัสดีครับจาชีววัฒน์จรัสนิรัติศัยนะครับก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7 ปีที่ผ่านมานะครับก็ได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายนะครับคือตอนนั้นเนี่ยนะครับจาก็เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจบการศึกษานะครับจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์เกียรตินิยมอันดับ2นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาคือตอนนั้นเนี่ยนะครับจาก็เรียกว่าเคยถูกคนชวนไปฟังธุรกิจเครือข่ายหลายบริษัทมากๆเลยนะครับแต่ตัวเราเองก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยนะครับก็คือไม่น่าจะใช่ทางนี้นะครับหลายๆบริษัทก็มีวิธีการทำงานที่แปลกๆแล้วก็แตกต่างกันเนาะจนตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกว่าการที่เราตัดสินใจทำเครือข่ายเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับเพื่อนเราเลิกคบเราหรือเปล่าแล้วทางนี้มันจะใช่ทางเราไหมนะครับจาเนี่ยคือเชื่อมั่นนะครับว่าคนประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมีจริงนะครับแต่เราเนี่ยไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรานะครับจนสุดท้ายเนี่ยจาก็ได้มีโอกาสทำงานนะครับบริษัทเนี่ยก็คือเป็นผู้สื่อข่าวมาประมาณ6ปีด้วยกันนะครับเงินเดือนเนี่ยนะครับต่อปีเนี่ยขึ้นแบบเราแทบไม่รู้สึกว่าขึ้นเนาะแอบขึ้นนะครับประมาณ 1,000 บาทต่อปีนะครับตอนนั้นเราก็รู้สึกอะไรเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็เงินเดือนแบบนี้เหมือนเรานะครับตอนนั้นเราไม่เคยรู้เลยว่าอันตรายทางความคิดเนี่ยนะครับที่จะทำให้ชีวิตเราไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเราเนี่ยนะครับคิดเหมือนคนส่วนใหญ่ เพราะบางครั้งเราอาจจะลืมไปว่าบางทีเนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับตอนนั้นเนี่ยธุรกิจเครือข่ายก็เรียกว่านะครับเริ่มเข้ามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมากจนในที่สุดเราก็ตัดสินใจไปฟังธุรกิจเครือข่ายนะครับเราก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่ทอมนะครับคุณธเนศลีลาพรตอนนั้นเนี่ยจะฟังนะพูดตามตรงนะครับจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าธุรกิจเครือข่ายน่าสนใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกลุ่มนะครับที่เราได้มีโอกาสรู้จักแล้วก็เรียนรู้แบบจริงจังเนี่ยมีระบบที่ชัดเจนในการทำงานตัวจาเองเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนจาไหมจะไม่สนใจหรอกนะครับว่าคนที่เล่าให้เราฟังอ่ะเขาจะมีรายได้เท่าไหร่แต่จะสนใจว่าเขามีวิธีการอะไรให้เราบ้างนะครับพูดตามตรงวันนั้นที่ฟังพี่ทอมพูดนะครับก็ไม่รู้สึกเลยว่าเขาจะมาหลอกเรานะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมีตังค์อยู่ในกระเป๋าประมาณ300ก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเขาหลอกเรามันจะคุ้มไหม นึกออกไหมครับจะก็รู้สึกว่าเราไม่รู้จะรู้สึกว่าเขาจะหลอกเราไปทำไมเพราะเราไม่มีอะไรให้เขาหลอกนึกออกไหมครับคือพูดตามตรงเลยตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าอะถ้างั้นเนี่ยตัดสินใจทำดูก็ได้นะครับลองตั้งใจทำดูซินะครับให้เวลากับธุรกิจเครือข่ายสัก5ปีตอนนั้นจะคิดเลยนะว่า5ปีเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะธุรกิจเครือข่ายที่เราได้มีโอกาสฟังจากพี่ทอมเนี่ยเขาให้เราซื้อสินค้าต่อเดือนเนี่ยใช้ประมาณนะครับเดือนละแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเรารู้สึกว่าการที่ใช้สินค้าตามจริงเดือนละ1,000 กว่าบาทเนี่ยความสำเร็จที่เราจะได้มาเนี่ยต้องเป็นความสำเร็จที่ใช้เวลานะครับไม่ใช่การทำ5เดือนไม่ใช่การทำ5อาทิตย์เพราะขนาดเราอ่ะเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยเรายังเป็นต้อง6ปีเลยกว่าจะได้ตั้ง 15,000 บาท นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคาดหวังรายได้ในธุรกิจเครือข่ายหลักแสนน่ะแน่นอนเราต้องให้ระยะเวลากับมันอย่างน้อยเนี่ย5 ปีจะก็บอกกับตัวเองนะว่าถ้าระบบนี้เป็นระบบที่มีคนประสบความสำเร็จได้จริงเป็นระบบที่สามารถทำให้คนเนี่ยหลายๆคนไม่ว่าจะการศึกษายังไงนะครับเรียกว่าพื้นฐานทางสังคมยังไงสามารถประสบความสำเร็จตัวเราเนี่ยก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้นะครับจาก็เลยตั้งใจทำธุรกิจนะครับแล้วก็มั่นใจว่าภายใน5 ปีเนี่ยเราน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้หลักแสนได้นะครับจาก็ทำธุรกิจเดือนแรกนะครับใช้เวลาประมาณ2วันหลังจากที่สมัครเนี่ยนะครับสิ้นเดือนพอดีชวนเพื่อนทั้งหมด10คน อย่าพึ่งก่อนสมัคร1คน นะครับสมัคร1คนนะครับแล้วก็มีรายได้ประมาณ180บาท เยอะไหมครับ บอกพี่ทอมว่าได้180พี่ทอมบอกว่าใกล้แสนแล้ว ตอนนั้นจะคิดในใจกูใกล้ตายแล้ว เพราะเรามีความรู้สึกท้อมากเลยอ่ะคือพูดตามตรงแทบจะไม่อยากมาประชุมเลยนะครับจนสุดท้ายพี่ทอมบอกว่าไม่เป็นไรวันนี้นะครับเราเพิ่งทำธุรกิจเนี่ยนะครับแค่2วันเองเราชวนเพื่อนให้คนนึงเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับสุดท้ายจะก็ตัดสินใจมาเข้ารอบประชุมในครั้งนั้นเชื่อไหมครับรอบประชุมในครั้งนั้นทำให้จาได้แรงบันดาลใจไม่ได้ฟังคนที่มีรายได้เยอะๆเราได้แรงบันดาลใจนะจะนั่งข้างหน้าเนี่ยนั่งหน้าเศร้าๆนะครับเพื่อนข้างๆถามเป็นอะไรจะบอกเดือนที่แล้วเราตั้งใจมากเลยเราได้180เพื่อนบอกหรอได้ต้อง180กูได้4บาท ไม่น่าเชื่อเลยนะ คือวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินใจเรียกว่าไม่ได้ตัดสินใจลุยต่อจากคนที่มีรายได้เป็นแสนแต่เราตัดสินใจจาก พี่เพื่อนคนนี้ที่ได้4บาท ตอนนั้นจะถามว่าเธอทำมานานหรือยังเขาบอกว่าเขาทำมาประมาณ2เดือนละจะคิดในใจ2วันของกูช่างมีคุณค่ามากยิ่งนัก คือแบบ ใช่ไหม คือมีความรู้สึกเลยว่ามันไม่เสมอไปไหมว่าคนที่มีรายได้เยอะๆจะสามารถเปิดใจเราได้ ในวันที่เราตั้งใจอ่ะอาจจะเป็นคนที่มีรายได้น้อยๆก็ได้จริงไหมครับเพราะนั้นจะได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือในช่วงแรกของการทำธุรกิจเครือข่ายรายได้ที่เราได้จะเท่ากับความรู้ที่เรามี เป็นไปไม่ได้เลยถ้าความรู้เราน้อยรายได้เราจะมากตอนนั้นเนี่ยจะเลยตัดสินใจนะเข้าเรียนรู้บอกกับตัวเองเลยว่าจะเข้าเรียนรู้ทุกๆคอร์สที่ upline จัดจะเข้าเรียนรู้ทุกๆรอบที่ center มีแล้วก็จะเข้าเรียนรู้ทุกๆงานแคมป์ที่ upline ชวนไปเชื่อไหมครับเดือนแรกจะได้180บาทเดือนต่อไป upline ชวนไปงานแคมป์ 2,300 บาท คิดในใจมึงไม่รู้เหรอว่ากูได้180แต่ถามว่าจะไปไหมครับ ไปเพราะจะรู้ว่าถ้าเงินเล็กไม่ออกเงินใหญ่ก็ไม่เข้า นี่ไหมครับตอนนั้นจะก็เลยตัดสินใจนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเครือข่ายแบบเข้าเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะก็ทำให้เราเนี่ยใช้เวลานะครับเดือนที่20จะมีรายได้หลักแสนได้ ตอนนั้นนะครับดูเหมือนไม่ได้เร็วมากนะแต่เป็นรายได้ที่แม่จะตื่นเต้นมากแม่จะบอกว่ารายได้แบบนี้มันได้จริงหรอมันเป็นแค่ตัวเลขในคอมพิวเตอร์หรือเปล่าจาก็เลยบอกแม่ไปตู้ ATM เดี๋ยวจะกดให้จะกดให้แม่ 20,000 แม่บอกว่าเป็นธุรกิจที่จับต้องได้ นะครับตอนนั้นเนี่ยแม่จะเขาเป็นห่วงเรานะเขาบอกว่าไอ้รายได้แบบเนี้ยมันจะได้ทุกเดือนไหมตอนนั้นจะรู้สึกว่าแม่เนี่ยห่วงเราแม่บอกหมายถึงกูอ่ะจะได้ทุกเดือนไหม นะครับแม่คุยกันแบบกันเองมากเลยนะครับเป็นแนวคิดของ passive income มากเลย นะครับเราก็ตัดสินใจทำธุรกิจต่อเนื่องนะครับแล้วก็พบทั้งความผิดหวังแล้วก็พบทั้งความสมหวังแต่ในขณะที่เราพบความผิดหวังเนี่ยเราก็เรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองจนปัจจุบันนะครับด้วยความอดทนแล้วก็ยืนหยัดจะใช้เวลา7ปีนะครับปัจจุบันจะมีรายได้ต่อเดือนมากกว่า2ล้านบาท แล้วก็มีรายได้รวมนะครับทั้งสิ้นจากการทำธุรกิจเครือข่ายภายใต้ระบบ S55 ทั้งสิ้นนะครับ32ล้านบาท นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับจะรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับเพราะเราเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับแม่จะบอกว่าไม่ขออะไรเยอะมากนะครับตอนแรกเนี่ยจะให้แม่ใช้เดือนละประมาณ 50,000 แม่บอกว่าขอ 20,000 พอนะครับส่วนพ่อจาเนี่ยจะให้ไป100,000ไม่ทอนเลยสักบาท นะครับคือปัจจุบันนะครับจาก็ให้เงินคุณพ่อคุณแม่ต่อเดือนเนี่ยนะครับสองท่านรวมกันประมาณเดือนละประมาณ 150,000 บาท นะครับจาก็มีความรู้สึกว่าวันนี้นะครับการที่เราเนี่ยจะเป็นคนที่กตัญญูนะครับความกตัญญูไม่พอความกตัญญูนะครับต้องการการกตเวทีด้วยนะครับกตเวทีคือการตอบแทนคุณนะครับและระบบ S55 ให้คุณได้นะครับคุณจะสามารถตอบแทนคนที่คุณรักได้นะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสวัสดีครับ
โอ้จะบอกว่าไม่ต้องมีคำบรรยายเคลียร์ไหม เคลียร์ไหมเออถ้าได้